ทางคสช.ยืนยันนะคะว่าจะยังคงไม่ยกเลิกกฎอัยการศึกเนื่องจากจำเป็นต้องใช้เป็นเครื่องมือในการดูแลสถานการณ์แต่ว่าสำหรับเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เห็นว่าการยกเลิกกฎอัยการศึกจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวต่างจากนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งที่เห็นว่ากฎอัยการศึกไม่ได้มีผลกระทบต่อการเดินทางและยังมั่นใจในความปลอดภัยติดตามจากรายงานคุณณฤดีจันทรเกษมชัยค่ะ
แต่เขาโทรกลับมาเราก็จะแบบปฏิเสธไม่เอามันก็ไม่ได้
ตลอดแนวชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรียังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาพักผ่อนแม้ปัญหาทางการเมืองของไทยที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงต้นปีที่ผ่านมาทำให้รัฐบาล หกสิบสี่ ประเทศประกาศคำเตือนเดินทางเข้าประเทศไทยจำนวนนักท่องเที่ยวที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่ ยี่สิบแปด ล้านคนจึงอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านคนขณะที่รายได้ลดลงจากที่คาดการไว้เกือบ หนึ่งแสนล้านบาท ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นของฤดูการท่องเที่ยวจึงเป็นความหวังที่ผู้ประกอบการเชื่อว่าภาคการท่องเที่ยวจะกลับมาสดใสเหมือนเช่นที่ผ่านมา
แม้ว่าการประกาศกฎอัยการศึกเพื่อควบคุมสถานการณ์จะทำให้บางประเทศออกประกาศเตือนพลเมืองในการเดินทางเข้าประเทศไทยแต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในครึ่งปีหลังยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเช่นชะอำหัวหินหรือว่าพัทยาซึ่งนักท่องเที่ยวที่เคยเดินทางมาแล้วจะเดินทางกลับมาเที่ยวซ้ำอีก
นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียคนนี้บอกว่าเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สามแล้วเพราะชอบบรรยากาศที่ผ่อนคลายซึ่งแต่ละครั้งจะใช้เวลาพักผ่อนราวหนึ่งสัปดาห์ส่วนความเห็นต่อสถานการณ์ทางการเมืองของไทยในขณะนี้นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่าไม่เป็นปัญหาและยังรู้สึกปลอดภัย
Well, um, I think probably that I'm outsider, so it's hard to say, but I think it's good that the army is now in control because I think it is better for the people in Thailand.
นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรียอมรับว่าเหตุการณ์ทางการเมืองส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงในระยะแรกแต่หลังเหตุการณ์สงบนักท่องเที่ยวชาวยุโรปซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าเดิมที่มีความผูกพันกับแหล่งท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาจองที่พักล่วงหน้าแล้วอย่างน้อย สามถึงหก เดือน
กลุ่มนี้ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าตลาดของ หัวหินชะอำเนี่ยเป็นตลาดกลุ่มสแกนดิเนเวีย พวกนี้เขามีเขาเรียกว่ามี loyalty สูงนะครับ เขามาเป็นประจำไม่ต่ำกว่า ห้า ปีจนถึง สิบ กว่าปีแล้วที่เขามานะครับ อย่าง โรงแรมที่เปิดมานานเนี่ย เขามาเป็น สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วเขาคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรสำหรับในโซนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ
สอดคล้องกับอุปนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวที่ระบุว่านักท่องเที่ยวกลุ่มจีนเกาหลีและญี่ปุ่นซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความอ่อนไหวต่อสถานการณ์
มาอาต่อไปสงสัย การท่องเที่ยวเชิงวิถีไทยมันคงจะไม่มีแล้ว
เริ่มกลับเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยซึ่งรัฐบาล
เพราะว่าผู้ว่าคนใหม่ขึ้นมาก็คงที่จะคิดธีมเป็นของตัวเองอีก
จำเป็นต้องเร่งทำความเข้าใจเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว
วันนี้เนี่ยประเทศเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วเราก็เริ่มมีมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับ การที่เราจะมีกฎอัยการศึก แต่อย่างน้อยในภาพรวมหรือว่าการดำเนินชีวิตของประชาชนทั่วไปรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาไม่ได้รับผลกระทบอะไร ตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญในการที่รัฐบาลชุดปัจจุบันที่ต้องการขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวนำมาเป็นประเด็นในการสื่อและก็ตีแผ่ไปให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้รับรู้ว่าตอนนี้ประเทศไทยพร้อมและมีความสงบและปลอดภัยที่พอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้เหมือนอย่างที่เคยเป็น
ขณะที่ในระยะยาวภาครัฐจำเป็นต้องสร้างความสมดุลระหว่างนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการและท้องถิ่นรวมทั้งดึงจุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนมาเป็นจุดขายเพื่อให้การท่องเที่ยวไทยสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องกังวลถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นแม้จะมีเหตุการณ์ทางการเมือง ณฤดี จันทรเกษมชัย ไทย พี บี เอส รายงาน